เอาละครับ
นะครับคู่ต่อไปพร้อมแล้วนะครับผมเชิญลงสนามครับผม ขอเสียงตบมือกับนักกีฬาด้วยนะครับ
โอ้ เอาละครับ
มันไหนครับ
เอาครับน่าชมน่าเชียร์ทั้งสองสนามนะครับ โดยเฉพาะโค้ชทั้งสองทีมครับ โค้ชที่น่าจับตามองสนามหนึ่งก็โค้ชหมิวจาก วัดแช่มนะครับวันนี้เสื้อสีแสดเอาเลิกเอาชัย มาส้มมาเลยนะครับวันนี้ครูหมิว ครูอุ๋มไปไหนแล้วครับกับครูเอกครับ ทิ้งให้ครูหมิวอยู่แต่สวนครับแหม อย่าพนันเลยครับครูเอกมาแต่กลับมาของเลขเช้าเราไม่คิดกันแล้วครับเราคิดกันตอนเดียวเนี่ยครับ เราลืมหมดแล้วครับ เมื่อตอนเช้าเราลืมหมดแล้ว เราจะเอากันตอนนี้แต่เดี๋ยวนะครับ ที่ผ่านมาผอ.สุจิตราให้อภัยหมดแล้วครับ เราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่กันคู่นี้ครับนะน้องเอกนะ <laughs>
นะครับผม
เอาครับเราจะส่งกำลังใจไปเชียร์วัดเช่มนะครับ
วัดแช่มพ่อบ่อถ้ำนะครับผมในรอบนี้สนามแรก
อยู่ตำบลเดียวกันครับสองโรงเรียนนี้อยู่ใกล้กัน
อ๋อตำบลเดียวกันนะครับผม
นะครับคือตำบลเขาลูกช้างครับ ครับเป็นโรงเรียนในตำบลเขาลูกช้างซึ่งมีอยู่สองโรงเรียนคือเกาะถ้ำกับวัดแช่มนะครับ ครับตอนนี้ โอ้โห ลูกเองกันเวลาถึงเวลาต้องเล่นลูกที่เราเล่นยิงไม่ได้เพราะเราเอาลูกเพื่อนมายิงมันไม่เข้ามือครับ กูเองนะนั่นเราเล่นลูกเพื่อนเนี่ยถ้าเล่นลูกเองกลัวป่านนี้น่ายิงได้หลายลูกแล้ว มีผลนะครับเพราะเด็กมันจะคุ้นกับลูกที่เล่นที่ซ้อมมันอยู่ เอาละครับ คู่นี้นะครับเอาละครับส่งกำลังใจไปเชียร์
เอาละครับเริ่มแล้วนะครับผมเริ่มแล้วนะครับ
โอ้
ฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับช่วงนี้นะครับผม
ไอ้ ยะ นี่ผมว่าผมเลแล้วน่าจะจับฟาวทีมเกาะถ้ำนะครับ ใส่ถุงเท้าคนละสีกันลงมาในสนามครับผมว่าผิดกติกานะครับ มันทำให้คู่ต่อสู้ลายตาครับ
มีข้อตกลงแบบนั้นด้วยเหรอผม
มีครับมีครับมันเป็นกรณีพิเศษครับใช้เฉพาะเกาะถ้ำโรงเดียวเท่านั้นนะครับ ของเพื่อนก็ไม่มีแบบนี้ครับ เอาไหม ทำได้ยิงมั่งกรรมการเป่าเสียเรา เวทนาจัง ใส่ถุงเท้าข้างหนึ่งเขียว ข้างหนึ่ง ชมพูมีสองกรณีครับ คือหาไม่พบ
เขาเรียกว่าเทรนครับเทรนครับเทรนวัยรุ่นครับผม
กับสองคือไม่บายครับ น่าจะอยู่กรณีที่สองครับไม่บายครับใส่รองเท้า สีขาวและถุงเท้าคนสีกัน เอาครับมา ทีมวัด บ่ออิฐได้ยิงจุดโทษครับ เห็นไหมครับ ยิงสบายเลยครับเพราะมันไม่มีคนปัด เอาครับ ตอนนี้สนามเริ่มมีฝนตกลงมาอาจจะลื่นนักกีฬาต้องระมัดระวังด้วยนะลูกนะ ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะมันจะลื่น เอาครับ ฝนก็มาอีกแล้ว นักกีฬา กองเชียร์ก็อยู่ใต้ร่มใต้อาคารได้นะ ถ้าหากเล่นไม่ได้เดี๋ยวกรรมการก็จะบอกหยุดเองนะครับนะให้อยู่ในดุลพินิจของกรรมการนะครับ กรรมการบอกว่าเข้าร่มก่อนดีกว่าเม็ดเติบเม็ดเติบ นะครับน่าอยู่ในดุลพินิจของกรรมการนะ
นะครับ
เข้าร่มเข้าร่มก่อน มาเร็ว เอามาชมกันต่อ ฝนหยุดตกเราก็เล่นกันต่อแต่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าสนามอาจจะลื่น นักกีฬาต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ เล่น ด้วยความระมัดระวังนะครับสนามมันลื่น เดี๋ยวจบคู่นี้มีอีกหนึ่งคู่ คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับหลังจากคู่นี้จบ สนามหนึ่ง ทุ่งหวางกับบ้านด่านนะ10 ปีนะเป็นคู่ปิดสนามวันแรก แล้วก็ สนามสองก็ มี2 3กองวัดแช่ม รุ่น10 ปี สำหรับการแข่งขันนะครับเราจะเอาผู้ชนะ ลำดับที่1และที่2ของแต่ละสายนะครับเพื่อจะเข้าไปแข่งขัน ในวันพรุ่งนี้นะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับนะ ซึ่งเอาวันจันทร์นะโทษทีครับนึกว่าตอนเช้าวันศุกร์สลาวันนี้ศุกร์แล้วนะครับนะ ลืม ได้หยุด2 วันนะครับนะ ดังนั้น โค้ชช่วยดูด้วยนะครับว่าถ้าของเราเข้าเป็นที่1หรือที่2นี่ก็ จะได้เข้ามาเล่นอีกนะในวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็อาจจะรู้ผลในสายที่2นะครับคือสาย B สาย B นี่ก็จะแข่งครบในวันนี้เลยนะครับประเดี๋ยวพอคู่สุดท้ายจบเราก็จะรู้เลยครับว่าที่1สาย B ทีมไหนนะครับในรุ่น10 ปีนะครับ10 ปีเนี่ยจะรู้ผลเลยนะครับว่า ทั้งสาย A สาย B นะครับใครจะเข้ารอบนะครับไปแข่งในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบ ในวันพรุ่งนี้วันที่30นะโทษที นะครับ ซึ่งในรุ่น10 ปีเนี่ยสาย A เนี่ยก็คือ โรงเรียนบ้านบ่ออิฐทุ่งหวังในและก็ชุมชนบ้านด่านนะครับ และก็สาย B นี่มีโรงเรียนเกาะถ้ำวัดแช่มและก็สามกอง นะครับดังนั้น ทีมที่ได้ที่1ในสายก็จะไปพบกับที่2ของอีกสายหนึ่งนะครับ นะเป็นคู่ใน คู่ รอบรองชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่30คือวันจันทร์นะครับนะวันนี้ก็ จบคู่สุดท้ายนี่10 ปีนี่ก็คงจะทราบนะครับว่า มีทีมใดบ้างส่วน12 ปีนี่วันนี้ยังไม่ทราบนะครับว่า จะมีทีมไหนได้ทะลุเข้าไปถึงรอบ ตัดเชือกบ้าง แต่ก็สามารถคาดเดาเอาไว้ได้นะครับถ้าทีมไหนชนะ2 ครั้งขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะว่าวันที่30นี่ก็จะ มีการแข่งขันในรอบแรกของสาย A ของรุ่น 12 ปีนะครับซึ่งจะมีนัดตกค้างอีก2คู่นะครับ ซึ่งจะมีผลต่อการเข้ารอบ ครับดังนั้น 12 ปีสาย A วันนี้ ก็คงจะบอกไม่ได้นะครับว่าใครได้เข้ารอบบ้าง ส่วนสาย B นะอาจจะทราบผลเลยนะครับวันนี้ ซึ่งมี3กองอ่างทองบ่ออิฐนะครับก็คงจะรู้ว่า ทีมไหนได้เข้าไปเล่นในวันที่ 30 บ้าง นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาชมสนามที่1ในเวลาที่เหลืออยู่ของ ครึ่งเวลาแรกนะครับ สกอร์ตอนนี้ วัดแช่มก็ยัง ตามหลังเกาะถ้ำอยู่ไม่มากครับไม่มากนะ ไม่มากเล็กๆน้อยๆนะครับนะ เอาละครับ กรรมการ ให้สัญญาณบอกว่ามีการทำฟาวล์เกิดขึ้น นะครับ กรรมการชี้ไปทาง ก็แสดงว่าวัดแช่มได้เล่นลูกเข้ามาในสนามนะครับ ถ้ำตอนนี้ เล่นลูกใต้ดินแล้วนะครับลูกเข้าไปในตะกร้าแล้วหล่นลงมา ไม่ได้แต้มนะครับต้องให้ลูกอยู่ในตะกร้านิ่งๆก่อนนะครับ อย่าให้ลูกหลุดออกมา เอาละครับแม่ เราก็ดูกีฬาแล้วเราก็ ดูเรื่องกฎกติกาไปด้วยนะครับเราจะได้ รู้วิธีการเล่นรู้กฎกติกานะครับ นะเพราะว่าบางครั้งนี่นักเรียนเล่นเนี่ย อาจจะ
ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้กฎกติกาว่าลูกนี้ จะได้หรือไม่ได้เล่นได้ไม่ได้ฟาวไม่ฟาวบางทีเราซ้อมเราอาจจะไม่รู้นะครับนะ
ขอเรียนรู้กันไปนะครับพอ
ครับผม
ครับ
พอมีกรรมการนี่พี่กรรมการก็จะได้บอกเราถูกว่าลูกนี้เล่นได้ไม่ได้ฟาวไม่ฟาว
ครับผม
นะเวลาเราเล่นในนัดต่อไปเราได้ชำนาญขึ้น
ลงไปแล้วครับตอนนี้ โรงเรียนไหนเอ่ย
เสื้อเขียวนี่ก็ เห็นแต่ไกลครับ
เจ้าของสนามนะครับผม
เจ้าของสนาม เอาครับกรรมการให้สัญญาณว่าหมดเวลาครึ่งแรกครับครูทามครับ
หมดเวลาครึ่งแรกนะครับผม
สกอร์ก็ วัดแช่มก็นำ3อากอถ้ำอยู่นะครับ
นะครับผม
ไม่มากครับ